ขอแค่ดีกว่าเดิมมันไม่จำเป็นต้องดีกว่าใครใช่ไหมครับทุกคนครับอืมอโมจินเยว โอ้โหอากาศเย็นอย่างนี้ครับทุกคนครับบอกได้เลยว่าเช้าเช้าใครไม่กล้าอาบน้ำถือว่าเราพักพวกเดียวกันนะครับทุกคนครับในเมื่อลมหนาวมาแล้วนะครับทุกคนครับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินหรือว่าต้องทำนะครับทุกคนก็คือการรักษาสุขภาพนั่นเองนะจ๊ะวัยรุ่นคือเขาบอกว่าปีเนี้ยเขาว่านะเขาว่ามันจะหนาวทุกๆปีนะทุกคนนะแต่ก็เห็นพูดอยู่ทุกๆปีว่ามันจะหนาวปีก่อนปีก่อนปีก่อนโอ้ยระดับหัวใจยังสายหัวเลย มันเป็นที่มาครับทุกคนครับในเมื่อลมเย็นพัดเข้าสู่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเราก็ต้องไปเที่ยวดีว่าทุกคนหาที่เที่ยวที่แบบว่ารับลมหนาวกางเต็นท์จิบกาแฟเพลินๆกับคนที่รู้ใจ ก็บอกแล้วว่าเมียสั่งห้ามท้อเดี๋ยวไม่พอใช้หนี้วันนี้จึงเป็นที่มาของการรีวิวเกม Supermarket Spree นะครับทุกคนครับเกมเก่าสุดเก่าที่เพิ่งอัพ patch มาใหม่เห็นเขาว่าเข้า feature free spin ง่ายมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้มาหาหาค่าที่พักหาค่าเดินทางกับเกมตัวนี้ซะหน่อยครับการคูณไปถึงห้าสิบเลยนะทุกคนนะว่าแล้วก็จัดเลยครับทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวนี้ bet น้อยๆ bet ชิวๆ bet หลักสิบพอครับทุกคนครับ scatter รู้สึกว่าจะเก็บแค่สามตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับนี่มาแล้วครับทุกคนครับยังไม่มาขาดอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวตัวคูณนะครับมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะแต่เห็นเขาปรับมาใหม่นะผมฟังเขาใหม่อีกทีนะทุกคนนะจริงๆผมเองก็เป็นสาวกเกมของ Supermarket Spree นี่แหละก็คือว่าเห็นเขาบอกว่าปรับอัตราการชนะให้สูงขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้ทุนผมมีไม่ถึงสองร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหมัวแต่แพมครับทุกคนครับสิบรอบการหมุนฟรีคูณห้าคูณห้าสิบจัดให้เลยครับทุกคนบอกได้เลยว่ารอโดนใจขวัญใจจ่าเฉยอยู่แล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนครับพอได้ค่าตรงนี้มานะจะบวกจะจะบวกมากหรือบวกน้อยดีกว่าเพราะเน้นเข้าสู่โหมด feature free spin แล้วมาจนได้ครับ big win ครับทุกคนครับเพราะรักมันทำร้ายระย้ายมาตลาด Supermarket Spree แจกไปเลย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทหวานจีครับอากาศเย็นๆอย่างนี้ต้องไปกางเต็นท์เขาค้อดีครับทุกคนครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นค่าเข้าพื้นที่ค่าน้ำมันค่ากินอะไรต่างๆจิปาถะจริงๆเราเองก็จริงๆไปกับเพื่อนมันก็ไม่ได้ออกเยอะกันมากหรอกนะทุกคนครับแต่ว่าเนื่องด้วยมันต้องแชร์กันนะทุกคนเราก็ไม่อยากจะเอาเปรียบกันนะครับเราก็เลยอ่ามารีวิวเกมตัวนี้ไปด้วยเพราะว่า หลายๆคนอาจจะไม่ได้ไปหาเล่นกันดูเลยเพราะเกมนี้ถือว่าเป็นเกมเก่าเกมหนึ่งนะแต่ว่าผมก็จะมาประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับเพราะตอนนี้เขาปรับเขาเรียกว่าอัพ patch แล้วกันใช้คำว่าอัพ patch สาย gaming เขารู้กันนะครับทุกคนครับนี่แหละที่เขาบอกกันว่ายามท่านเหงาเราคือเพื่อนกัน Total Win มาดูกันดีกว่าครับไปเลยครับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ บาทพอได้ค่าน้ำมันค่ากินแล้วก็เอ้ยแต่ว่าเต็นท์ผมก็เตรียมเองเพราะเต็นท์ก็ไปจัดมาแล้วแหละเฉียบแน่นอนครับทุกคนครับอากาศเย็นๆหนาวๆอย่างนี้ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนๆจิบกาแฟหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบบนเขาดีวะหรือว่าใครนะครับทุกคนที่มีสถานที่แนะนำแนะนำนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าอุทยานต่างๆนานาที่แบบว่าเหมาะกับการไปกางเต็นท์นะทุกคนแนะนำกันมาได้นะบางทีผมก็ เออมันก็เบื่อนะทุกคนนะภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปเที่ยวจนเบื่อแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จะไปไหนอะใครมีที่แนะนำแนะนำที่แบบว่าเหมาะกับการกางเต็นท์แนะนำกันได้นะครับทุกคนครับส่วนตัวผมเองพอได้ตรงนี้มาแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ไปจัดทริปเที่ยวเพื่อนๆนะครับทุกคนครับแต่ก็หารกันอยู่แล้วแหละไม่ได้ออกคนเดียวหรอกนะครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมีค่าใช้จ่ายผมย้ำอีกรอบนึงเลยนะครับทุกคนอ่ะใครอยากจะเล่นเกม Supermarket Spree ก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะครับเขาปรับ patch เหมือนเดิมนะ scatter เก็บสามตัวเหมือนเดิมแต่ก็เข้าสู่โหมด feature free spin ง่ายขึ้นแล้วก็ปรับ อัตราการชนะที่สูงขึ้นนะทุกคนนี่แหละเป็นที่มาของคำว่าสอจอ พี จี เขาสั่งลุยชอบกระจัดประหยัดทำไมครับทุกคนครับพอสอนนี้ถ้าไม่อยากออกแรงก็ต้องออกตังค์รู้ๆกันอยู่นะจ๊ะวัยรุ่นสาย gaming อย่างเราเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คกับเพื่อนๆก่อนดีกว่าครับว่าจะไปพักกันที่ไหนดีแต่ก็ตัวเลือกแรกน่าจะเป็นเขาค้อภูทับเบิกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับอย่าลืมนะใครมีที่แนะนำแนะนำหมอการกางเต็นท์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวตัวผมเองขออนุญาตไปเช็คเสบียงเช็คอะไรหน่อยเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวจะออกเดินทางสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับมีเวลาเตรียมตัวแค่ไม่กี่วันเองนะครับยังไงฝากเอาไว้ในช่องฟิตด้วยละกันอากาศเย็นๆอย่างนี้ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ